เอาเลยค่ะเพื่อนๆทุกคน โอเค วันนี้เนี่ยค่ะเราจะมาเล่นเกม avakinl Life นั่นเองค่ะทุกคนก็คือเกมนี้เนี่ยกำลังดัง แต่ก็วันนี้มาพบกับช่อง Yw Gaming กันนะคะ มาเดี๋ยวเรามาดาวน์โหลดเกมกัน นี่นะคะ ดาวน์โหลด3อย่าง มาแล้วมาแล้ว เกมนี้จะเป็นเกม avakinl Life นะคะ ก็จะมีการไปเที่ยวนะคะ ตอนนี้ผ่านคริสต์มาสแล้วนะทุกคน อันนี้มันจะมี map ใหม่มานะคะ เขาเลยให้รอโหลดก็คือโอ้ยได้ตังค์เพิ่มมาแล้ว อันนี้นะคะจะเป็น Avakin นะ โอเคเห็นไหมเราได้ตังค์มา500ไอควิส อันนี้จะเป็นอยู่ที่430ไอควิสหนึ่ง รอบรอบ เยอะเยอะเยอะเราได้ตังค์100 บาท100 สตางค์ตอนนี้มี 4,000 แล้ว เราอีกรอบไหม ไม่เอาค่ะ เพราะว่ามันมีโฆษณาด้วยเนาะ เดี๋ยวโยวันเนี่ยจะไปที่ไหนดีทุกคน เหนื่อยจัง วันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะไปไหนดีทุกคน โอ้ โหนี่ที่นี่เป็นที่ที่ชอบมาก ทะเลค่ะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราลองไปดูเนาะ มันไม่ใช่ทะเลก็ไม่เป็นไรทุกคน <laughs> โอเค อยากไปลองเข้าไปดูอ่ะทุกคนนะทุกคน อุ้ย มันมีเพชรให้เราด้วยโห เขาให้เราเก็บเพชรได้ด้วยค่ะทุกคน โห นึกว่าให้คลิกขวาเพื่อเดิน นึกว่าให้คลิกขวาเพื่อขยับหน้าจอ นั่นมันเกม Roblox จ้า เก็บเพชร เดี๋ยวเราเดินไปเก็บเพชรกันนะคะทุกคน โอ้ เราได้เพชรครบแล้ว โอเค นี่เป็นบ้านของโยวาค่ะ เป็นบ้านที่หอนะทุกคน เดี๋ยวเราเดินไปดูตรงนั้นกัน อู้สวยจังเลยวิว วิวบนอากาศ ขาดบนกระแดน โห สวยจังเลย เดี๋ยวโยเนี่ยจะไปที่อื่นดีกว่า ไปที่ไหนดี ทะเล โอเค เดี๋ยวไปทะเลแล้วกันทุกคน ไปแน่ค่ะทุกคน เอ้ย มา เดี๋ยวเราเนี่ยจะไปทะเลกันเลยนะคะทุกคน ก็คือทะเลเนี่ยมันจะสวยแค่ไหนกันเชียวเราไปดูกันเลยนะคะทุกคน ก็คือเรามีเกมมาใหม่เนาะ อู้อู้ทุกคนเต้นอะไรกันอยู่อ่ะ โห อะไรเนี่ย เองจ้า บังดิวเยอรมันเนอะ <laughs> ผมมีแต่คนตั้งชื่อกันเพราะเพราะเลยอ่ะ แล้วอันนี้ เอ้า แล้วไหนอ่ะ มันเป็นทะเลไม่ใช่เหรอทุกคน งงจังเบยทุกคน นี่มันทะเลนะจ๊ะ มาดูด่านพรีเมียมกันซิโอ้โหเสียตังค์เป็นหมื่นเลยไม่เอาไม่เอาทุกคน นี้ด่านอะไรอ่ะเดี๋ยวเราลองเข้าไปดูดีกว่าไหมทุกคน เขาบอกว่าไม่ให้เข้าด่าน หรอ คืออะไร อู้บ้านสวย อ๋อ นี่ไง โอ้นี่ไงนี่ไงนี่ไงทุกคนเราเจอแล้วค่ะทุกคนบ้านสวยริมตลิ่ง นั่งอยู่ริมหาดทรายไม่ใช่ไม่ใช่ทุกคน อ่ะ เฮ้ย นี่ไง บ้านที่มันสามารถมาปาร์ตี้กันได้อ่ะนี่ไงเจอแล้ว เฮ้ยทุกคนมีมันได้จริงอุ้ยน้องแมวอุ่น มาเล่นน้ำได้ไหมอ่ะอุ้ย ว่ายได้ แต่ว่า มันไปฝั่งนั้นได้ด้วยทุกคนเดี๋ยวเราว่ายกันอู้คือมันว่ายได้จริงเลยนะคะทุกคนใช้ตัวเดินเป็น W V V V นะคะทุกคน W V A S R นะคะไม่มี D นะ โอ้ ลงทะเลได้ไหมนะทุกคนไม่ได้นะ โอ้โห ก็ อันนี้ยังไม่ได้เล่นโทรศัพท์นะมันก็แค่เลื่อนข้างบนมาได้ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปในบ้านกันดีกว่า เอ้าฉันไม่ได้จะคุยกับพวกเธอไปนี่ดีกว่า มันบอกว่าสามารถออกจากประตูได้นะคะ โอ้ บ้านโยวาขายเค้กด้วยเหรอเนี่ย ไม่มีใครมาเยี่ยมบ้านเราเลยอ่ะ ขึ้นข้างบนจะหน่อยดีกว่า ฉันพร้อมไปแล้วโอ้ไม่ใช่ฉันไม่ได้จะขึ้น เราขึ้นไปดูข้างบนกันฮะข้างบน ฉันมีตู้เกมด้วยว้าว ว่ายตกใจนึกว่าผี สีหน้าอย่างคุ้นเมื่อกี้อ่ะ ขอโทษเพื่อนเพื่อนเหรอ เล่นอะไรอ่ะเล่นด้วยกันไหม ไม่เอานะฉันไม่ได้จะขึ้นมาเล่นกับเพื่อนหน่อยเอาเหรอเอาเหรอ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปเที่ยวไหนกันต่อดี นี่นะคะยังไม่เคยไปเลยก็คือนี่ค่ะ เที่ยวที่นี่เลยนะคะทุกคนก็คือจะเป็นรังนกใหญ่เนาะรังนกใหญ่ใหม่พระบุรุษเอ้ยใหม่พระบุรุษสุดสวย นี่มาแล้วอุ้ย นี่ไง ว้าวเป็นภูเขาเลยค่ะทุกคน โอ้ตรงนี้นั่งได้ด้วย โอ้โห ไง ลุกก่อน ไปไหนดีทุกคน ดูสิ ฉันเห็นอะไรแวบๆนะตรงนั้นมีบ้านใครด้วยอะ ลงไปดีกว่าทุกคน โหคือเขาอย่างสูงอะ วิโอไม่กลัว เอ้ย ไปนู่นดีกว่าทุกคน ไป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 โอ้ระวังตกภูเขาด้วยนะเธอ เฮ้ย อันนี้ก็คือมันสามารถไปได้ใช่ไหม แล้วเราไม่ได้โดดดิ่งอะไรเลยเหรอทุกคน มาแล้วทุกคนเราเข้าบ้านกันดีกว่าเนาะทุกคน ตรงนี้นั่งฉิงช้าได้ด้วยนะคะโอ้โห นั่งชมวิวนะคะทุกคนก็คือเรานั่งชมวิวกันอยู่บนนี้เลยค่ะทุกคน เดี๋ยวเราออกไปกันนะคะทุกคนโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอย่าเพิ่งเลยนะคะทุกคนโอ้โอ้โอ้เดี๋ยวเราเลยนะคะอันนี้มา เดี๋ยวเราจะขึ้นไปบนบ้านของโยวากันนะคะโยก็อยากรู้เหมือนกันว่าบนบ้านยังมีอะไรอุ้ย โอ้ อันนี้ของแท้แล้วจ้ะดิฉันปลอบใจมากเฮ้ยเราออกไปดูข้างนอกใช่อ่างสกุชชี่เปล่า เฮ้ยเดี๋ยวเรานั่งก่อนนั่งก่อนทุกคน นั่งนั่งนั่ง อ้าวไม่ได้นั่งเหรอ อุ้ยนี่ อ่างสกุชชี่ ก็คือให้เราแบบ ทำโยคะใช่ไหม ที่ฉันเข้าใจแล้ว เดี๋ยวโยไปนอนพักสักงีบนึงดีกว่า เดินไปเดินไปเดินไปนอนพักสักงีบหนึ่ง นวดเข้าไป นวดเข้าไป ตรงนี้ด้วยดีกว่าโอ้ย สบายเหลือเกินโอ้ค่อยๆนวดไปฉันก็สบายอยู่แล้ว อันนี้บ้านโยจริงใช่ไหมทุกคนคือโยวาไม่ได้โม้ เอ้ยเอ้ยเอ้ยตรงต้นไม้นี้อ่ะมันมีทางลงด้วยค่ะโอ้ เพื่อน what คืออะไรอ่ะ อ๋อ ห้องนอน วิ่งน่ารักอ่ะน่านอนมากทุกคน มีโต๊ะตรงนี้ด้วยค่ะ ไปกัน เดี๋ยวเราไปดูข้างบนกันว่าจะมีอะไรอีกโอ้ คือมันเป็นหลายที่ที่เราไม่เคยไปเลยนะคะทุกคน แล้วก็จะมีด่านบ้านด่านบงอะไรเนี่ยแหละค่ะ แต่ว่า ที่ว่าแต่งชุดแบบนี้เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ นี่ค่ะมันมีเสียตังค์นะคะ แต่ว่า ไม่ต้องอัพค่ะ ใจเอาโอเคโอเคใจเอาใจเอา มันจะมีชุดกระโปรงด้วย แต่ว่าอันนี้ทองแท้ค่ะ เดี๋ยวลองใส่ดิ อุ้ย โบ ไม่เอา เดี๋ยวเราเอาแบบนี้ไหม อันนี้จะเป็นแบบชุด ใส่นะคะ ใส่เล่น อันนี้ไหมทุกคน เราคิดว่าแบบ ไม่ค่อยสวยนะคะทุกคน ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดกระดิ่งติ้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 งกด subscribe ไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ